มันก็บอกเลยรอบนี้มัน
ครับ
รีบไหม
ครับ
เนี่ยคนตีนเนี่ยตายด้วยเหมือนกัน
เอาเหรอจริงเหรอ
ทำงาน
ทำงานอะไรเรา
พี่ประชุมบ่อยไหม
ไม่ค่อย
เพราะว่าอะไร
อดทน
ไอ้ยาเนี่ยนี่ฮานี่ฮา มีป่ะเนี่ย
มีปะ
พวกมึงลอกแรก
เรามานั่งทำอะไรกันวะพี่
มึงเอามาทำไมเนี่ยคำอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ยังไงครับ
ชวนระบายเทปนี้นะครับเป็นเทปที่ผมเองนะขอ request ที่จะมา rematch กับพวกพี่เขานะฮะ
ไม่รู้นะฮะว่าจะเป็นการมาล้างแค้นหรือโดนย้ำแค้น
เจ็บไม่จำ
เดี๋ยวรอดูกันหลังจากนี้นะครับจะไม่มีการกลับไปทำงานอีกแล้วนะฮะก็จะ
ลาพักร้อนยาวๆไปเลยนะครับผมเพราะว่าชีวิตจริงทำไม่ได้
ยังไงถ้าคน
ระบายอย่างนี้
นะครับ
ถ้าเปิดรับสมัครงาน
ครับผม
ก็เอาพี่โน้ตไปด้วย
ได้รอบนี้ครับเราจะให้สุ่มหยิบคำเองเลย
เลือกเอง
ใช้ดวงของตัวเองเลย
แล้วดวง
ดูสิว่าดวงเราจะขนาดไหน
อืม
ไปให้ผู้อาวุโสก่อนเลย
ตายก่อนแน่นอน
สองอันได้ไหม
อันเดียวอันเดียวอันเดียว
อันเดียวก็แย่แล้วนี่
เออ
โอ้โห
มันเรียงคำเลยนี่หว่า
แล้วกูนี่กูจะรอดไหม
เออ
อ่ะมาเริ่ม
ปกติพี่มาเช้าหรือมาสาย
พี่ชอบลาพักร้อน
เป็นคนตื่นเช้าหรือตื่นสาย
ตื่นเช้า
เรียบร้อยแล้วเกมตัวเองก็เราตื่นเช้าหรือตื่นสายตื่นเช้าหรือตื่นสาย
ฆ่าตัวตายไปหนึ่ง
ตายด้วยเหมือนกัน
เอาเหรอจริงเหรอ
ตายเหรอ
ใช่ใช่เขาตอบเขาตอบ
โอ้โห
ตื่นเช้าตื่นเช้า
หันมาดิหันมาดิหันมาดิ
พี่ชาย
ครับผมมาทำอะไรวันเนี้ย
ฮะ ก็ต้องมาทำคอนเทนต์
เฮ้ย
ตกใจอะไรก่อน
ตกใจให้คุณระแวง
นั่งนั่งทำอะไร
มึงหันไปดูสิ
work work
อะไรนะ
work job
เหรอ
จะพูดอะไรก็ได้
อะไรนะ
work ที่แปลว่าเดินน่ะเหรอ
อันนั้น
อ๋อ
พี่โน้ตเนี่ยเขาตื่นสาย
แต่พี่อ่ะ
มึงอย่าปรับปั๊มกู
ผมทำไม
พี่ชอบมาทำงาน
เอ้า ชอบมาทำงานชอบมาทำงาน คือผมอะรู้อยู่แล้วนะว่าคำผมอะคือทำงาน
แต่สมองกูเนี่ยจะไปถามเขา
สรุปว่านี้คือคิวตัวเองหมด
คิวตัวเองคิวตัวเองหมด
อุ้ยแต่รอบนี้เขาเตรียมตัวมาดีนะ
เออ
เรียกว่า
เหมือนเขามาล้างแค้นไง
เหมือนเดิมเหมือนเทปที่แล้วแหละเอาจริงๆอ่ะ
กูนี่ไง
ถ่ายได้ไหม
เราลองนึกซิว่าเขามีคำว่าอะไรบ้างที่เขาใบ้ไป
เออผมยังไม่ตอบนะ
เฮ้ยเฮ้ยตอบเลย
เฮ้ยต้องตอบเลยถ้าพูดแล้วก็ตอบเลย
อะไรเราใช้สิ่งไม่ตอบ
ทำงาน
ทำงานอะไรเรา
ให้อีกทีอะไรของเขาให้อีกที
เช้า
เช้าไปแล้ว
ตื่นขโมยคำอีกแล้ว
ทำงานเฮ้ย
สองรอบแล้ว
มึงเอาไปเลยพี่
เชื่อแล้วว่าชอบทำงาน
เออตายแล้ว
ดูเลยดูเลย
เฉลยเลย
มาสายผมไม่เคย ก็คือผมมีคะแนนคนเดียว
คู่
เราเล่นสักยี่สิบเกมไหมล่ะเอาไหม
มึงว่างเหรอ
มึงไม่ไป work job มึงแล้ว
มึงสนุกหรือมึงแค้นหรืออะไร
ลาพักร้อนของจริง
งานงานด้วยนะ work job
work job
ถูกด้านไหมถูกด้านไหม
กลับหัวนะกลับหัว
นี่ผมถูกด้านไหม
พี่กลับกลับเหมือนกันกลับเหมือนกัน
ถูกยัง
เนี่ยคนตีนอีกแล้ว
อ่าถูกแล้วนะถูกแล้วนะโอเค
พี่ป้อมเป็นคนกวนตีนไหม
ธรรมดา
จริง
ใครๆก็รู้จักไม่มึงมองมาทางกูคนเดียวเลยเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
มึงมองมาทางกูคนเดียวเลยเหรอ
ตายแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตายแล้ว
อะไรอ่ะ
ตายแล้ว
มึงเอามาทำไมเนี่ยคำอย่างเงี้ย
ทีมคุณมีกี่คน
ก็ผมเอ้ยผม
งงหมดแล้วงงหมดแล้ว
พี่ป้อม พี่ผมพี่โน้ต
ประชุมกันบ่อยไหม
พี่ปาฟังให้จบก่อน
ก็ไล่อยู่ก็ไล่อยู่ก็ไล่อยู่
อะไรนะ
ไล่ให้ครบทีมว่าทั้งทีมมากี่คน
หมดแล้วไงเมื่อกี้หมดแล้ว
หมดทีมแล้ว
หมดสมองกูแล้วตอนนี้กูต้องพูดอะไรต่อเนี่ย
ทีมมีกี่คน
อดทน
อะไรวะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
ได้โบนัสบ่อยไหม
มันจะอื้อนะ
นิดนึง
นิดนึง
เราชอบประชุมไหม
ไม่
ทำไมอ่ะทำไมเราถึงไม่ชอบ
เราอดทนนะดีใช่ปะ
มึงรู้ได้ไง
ไอ้เหี้ยมึงรู้ความคิดกูได้ไงเนี่ย
พี่ประชุมบ่อยไหม
ไม่ค่อย
เพราะว่าอะไรไม่ค่อยขยัน
อดทน
อดทน
อดใจรอไม่นานอดทนได้ไหม แค่ไม่
ไอ้เหี้ยอันนี้ฮาอันนี้ฮาอันนี้
เฮ้ยอันนี้ผมต้องได้คะแนนนะ
เรื่องของมึง
กูไม่คนปั่น
กูเป็นคนปั่นเดี๋ยวมึงได้คะแนน
เฮ้ยแต่แต่พี่ขยันจริง
เพราะไม่ได้ทำงานคนเดียว
อดทน
ไม่ต้องพูดแล้วยาวอีกครับ
ๆถามอะไรผมหน่อยผมอยากตอบทีม
พี่มีกี่คน
ก็เนี่ยมึงกูไงเนี่ยมึงกูไอ้โน้ตอ๋อทีมเรา
อันนี้เราเราเรา
กูทีมกูอะมีกี่คน
หนึ่ง
รู้ได้ไง
ก็เห็นอยู่
เห็นอะไร
เห็นคนเดียวไงเห็นคนเดียว
เห็นทำทุกอย่างคนเดียว
กูสร้างภาพหรือเปล่า
อ้าวอาจจะเป็นไปได้
เออ
ถ้าประชุมสักหกชั่วโมงพี่ไหวไหม
ไม่
ไม่ไหวเพราะอะไรถึงถึงไม่ไหว
เหนื่อย
อ้าวแล้วไหนเมื่อกี้ว่าอดทน
เวลา
เฮียคำกูคำอะไรวะ
ตอบตอบ
อ่ะ
เหนื่อย
ผิด
ไปเหนื่อยได้ไง
กูยากเลยทีนี้กูยากเลย
อ่ะของมึงอ่ะ
เฉลยเลย
ประชุม
เขามัวแต่อดทนไงเลยไม่ประชุมเนี่ย
เขาถามจำนวนคนผม
เออ
ว่าทีมผมเนี่ยมีกี่คน
เออทายมา
กูต้องตอบว่า
โอเคครับจากกันไป
ตอบยังตอบยัง
ตอบตอบ
อ่ะ
ไม่รู้อ่ะตอบไม่รู้
เอาไม่อ๋อ
ตอบว่าไม่รู้
ตอบไม่รู้
เนี่ยไม่รู้จริงอ่ะ
นี่โดนโดนปั่นจนสมองเสียหมดแล้ว
ทีม
กูไม่ได้เลือกอีกแล้ว
เอาอันนี้ปะล่ะแลกกันปะล่ะ
เอามาดิเอามาดิเอามา
โอ้โห
ของยากยิ่งไหนเลย
ของพี่โน้ตจะยาก
นี่ของกูมันโคตรยากเลยว่ะไอ้เหี้ย
จริงจริง
เอาเริ่มยัง
ชอบรายการอะไรที่สุดตั้งแต่ถ่ายมา
อดทนขอโทษขอโทษขอโทษไม่ใช่เหรอ
เริ่มพูดคำนี้สักที
รายการอะไรวะลาพักร้อน
ชอบรายการอะไรที่สุดตั้งแต่ถ่ายมา
เอ้าชวนระบายเลยครับผม
ชอบรายการอะไรที่สุดตั้งแต่ถ่ายมา
เทพนอกสนามเทพนอกสนาม
ร้อน
อ๋อนี่ถ่ายรายการเดียวกับกูป่ะเนี่ยนี่มันรายการลาพักร้อน
เอาลาลาเทพนอกสนาม
เมื่อกี้พูดแล้ว
คนละรายการกับกูย้อนย้อนดูย้อนดูดิ
เอาลาลา
เออ
ลา
นั่งไปนั่งไปเอานั่งไป
อ่ะพี่น้องชอบอะไรชอบเทปไหนที่สุดของชวน
ประชุม
เทปลาพักร้อนนี่แหละ
มีอะไรที่อยากถ่ายแล้วยังไม่ได้ถ่ายไหม
ตอนท้ายรายการ
ท้ายรายการอะไรวะ
ไม่เหมือนมึงอยากพูดอะไรมึงก็พูดอ่ะ
มึงสนใจเขาปะเนี่ยมึงฟังเขาปะเนี่ย
พี่ธันพี่อ่ะ
เคยรู้สึก
ตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตาย
ไอ้นี่ก็รีบเหลือเกิน
พี่อ่ะซึ้งใจบ้างไหมกับรายการนี้
กับขิมเดี๋ยวอย่าพูดกับขิมเปล่า
ไม่คำ
พี่ขิมเขาเป็นเลย
หัวหน้าไง
พี่ขิมเขาเป็นเลย
บอสบอสพี่เคยรู้สึกไอ้นี่ไหมแบบว่าหมดใจหมดไฟ
เฮ้ยเอาใบใหม่ไหมกูอยากเล่นด้วย
ไม่จริงๆเราอยู่เฉยๆดีใจตลอดไม่เคยรู้สึกหมดใจเลย
ดีใจตลอด
ไม่เลยดีใจตลอดที่ได้ทำงานที่นี่ขอบคุณที่นี่มากๆที่ให้เงินเดือนให้
เอาอย่างนี้คนเดียวไหมคนเดียวไหม
หัวหน้าเฮงซวยหรือลูกน้องเฮงซวยเจอไหนดีกว่ากัน
ไม่เจอเลยไม่ชอบเจอใครชอบอยู่คนเดียวชอบสันโดษ
เหงาเกิน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูบอกเลยกูวินแน่นอนอันเนี้ย
ของมึงอะไรของมึงอะไร
หัวหน้า
เฮ้ย
เอ้าไอเอาดี
เอาไม่ไอ้กับใคร
อุทาน
บอส
เออ
บอส
เออ
ผมตอบนะ
ตอบ
หัวหน้าไง
เออ
หมดเวลา
ไอ้เต้ยตอบ
ลูกน้องลูกน้องกูตอบลูกน้อง
ลูกน้องไม่ใช่ขอบคุณถูก
เฮ้ยเหี้ยรู้ได้ไงวะหมดไฟ
ยากอะหมดไฟไม่รู้จะ
หมดไฟไม่รู้จะใบ้ยังไง
โยงไปยาก
รอบนี้มีใครคิวบ้างอะไม่มีเลย
กูไงคิวตัวเองไงสัตว์ภูมิใจไหมล่ะ
ขาดิสั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊ก
น้อยไปน้อยไป
กลับหัวปะ
กลับหัว
กับหัว
กับหัวเตยเตย
เบสเบสเบส
เอาอย่าง
อะไรวะเนี่ย
ด่าอะไรกูด่าอะไรคำมึงจริง
มึงก็ไม่รู้จะทายของมึงยังไงอะคำมึงอะ
ว่าอะไรโอ้โห
ยากจริงโอ้ยสั้น
ของชอบกูเลย
ยากจริง
ตายแล้ว
ของชอบกูเลยของชอบกูเลย
ชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็น
ไม่เราได้เล่นบ้างยังเนี่ยวันนี้
ไอ้คอนเทนต์ไปเปล่าโอ้โห
สลาย
มานั่งดูเลย
เทปนี้ไม่ใช่เทปของเขาเราไปนอกเรื่องบ้างดีกว่าเราคุยเรื่องงานเยอะแล้วข้าวมันไก่กับข้าวหมกไก่ชอบอะไร
มันไก่
ก๋วยเตี๋ยวกับอาหารตามสั่งชอบอะไร
เตี๋ยว
เตี๋ยวนี่อะไรเตี๋ยวนี่อะไรเตี๋ยว
ช่วยมาเสิร์ฟได้ไหมนะคนดีช่วยมาเสิร์ฟตรงนี้
หยุดหยุดไม่ต้องมีบท
โอ้เอ้ยโอ้ของมึงอ่ะหัวปล่อยแบบ
มึงแบบไปคุยกับผู้ชมดีกว่า
ตอนนี้ทำงานกี่งาน
โอ้เยอะหลาย
เยอะเยอะนี่
หลายงานเลย
ปวดหัวไหม
ไม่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 แล้วพี่อ่ะในทีมพี่ตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนมีใครบ้าง
มีสิบหกคน
ไม่มึงเตะบอลกันเหร
อกำลังจะถามเลยเพิ่งโดนไป
ยังไงอะคำเนี้ย
ผมก็ไปไม่ถูกคำพี่อ่ะพี่เชื่อผมไหมว่าผมรักพี่อ่ะ
มึงบอกรักที่อะไรกันต่อหน้ากูเนี่ย
เวลาเราไปรับงานนอกเนี่ยหัวหน้ารู้ไหม
รู้
ไม่ดิเราไม่เคยทำงั้น
เอาเหรอ
อันนี้ซันอันนี้อะไร
โน
มันใช้มึงเป็นเครื่องมืออ่ะ
ทัน
ถูกและคนอื่นในทีมพี่มีใครบ้าง
กูอึดอัดว่ะกูบอกตรงเลยกูอึดอัดถามดาราหญิงที่ชอบดาราหญิงที่ชอบ
อ่า
อ่า
ไม่หาไม่หาไม่ชอบ
เบรกเอียดเลย
กูยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ผมไปไม่ได้จริงๆโอ้โหแล้วคำกูคำ
หมดเวลาอ่ะทาย
เออ
เราอย่าไปคิดเยอะดิ
สวัสดี
ถือว่า
อันนี้บอกกูเหรอหรือว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
ตอบว่าสวัสดี
อ่ะผิดแล้วแม่งเสือกตอบทันไอ้
เอออันนั้นไม่ถึงตอบทันไง
แต่ผมอะเรียกเขาอะเรียกว่าทันตลอด
ของมึงอะไรของมึงอะไร
กระทรวงแล้วกันนะ
อะไรเดี๋ยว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 
ตอบเลยนะ
กระทรวง
ผิดไม่ใช่กระทรวง
ดูเลยนะ
ดูเลย
ฟินอ๋อ
พี่พูดแล้วว่าทำงานนอกบ่อยไหม
เออพี่ ผมตอบว่าไม่
โอเค
อย่าว่าแต่ของผมเลยของพี่ก็ใช้ย่อยอยู่
มาเอาเลย
รีบไหมเนี่ยรีบไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่ป้อมอ๋อยัง
รีบรีบไหม
ครับ
รีบไหม
ครับ
เหมือนเราระแวง
ตกลงรีบไหม
ปกติ
ห่วงตัวเองมันยังไม่ใช่เวลา
ไอ้เหี้ยกูพูดมากไปบอก
ห่วงตัวเอง
ไปเที่ยวบ่อยไหม
บ่อย
เวลาไปชอบไปที่ไหน
ไปกับพี่ป้อม
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
ไปกับพี่ป้อมไปกับพี่ป้อม ไป
ไป
เวลาไปเที่ยวชอบไปที่ไหน
ไปกับพี่ป้อมให้เขาน
เวลาไปมีใครบ้าง
ใครเลือกก่อนใครเลือกก่อน
ำต้องเป็นพี่ป้อมอยู่แล้ว
แล้วตามมาเป็นใคร
เป็นพี่ผมไง
อ่าแล้วใครอีก
พี่โน้ต
อ่าต่อด้วย
ใครคนอีกคนอีกคน
อีกคนนึงอ่ะ
คนอีกคนอีกคน
ผมไงผมไง
ใช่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 
ผมไงผมไง
ผมอ่ะอืมกะละเลงตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะอืมไทยหน้าประสองแสง
พี่ป้อมได้ค่าแล้วอ่ะ
กูตอบซันก็จบแล้ว
เล่นเกมเร็วกันไหม
Yellow
สีเหลือง
Mango
อีโต้
Tomorrow
อะไรอ่ะ
เรามานั่งทำอะไรกันวะพี่
วันนี้มาทำงานกี่โมง
ตื่นเช้าอยู่ก็มาเร็ว
ก็มาเร็ว
ไอ้เอ้ย
ก็มาเร็วก็มาเร็ว
หากเราได้เจอกันอีกสักวันอยาก
มามา
เร็ว
เร็ว
อุ้ยผมไม่ได้คำใบ้อะไรเลยอ่ะ
แล้วผมจะตอบอะไรได้วะเนี่ยตอบว่าเบื่อ
ไปคืนเลย
ผิด
โอ้คุย
เอ้ยแต่ผมได้คิวน้องซันหนึ่ง
สบายใจแล้ว
ผมพี่ชอบไปไหนพี่ชอบไปไหน
อ่ะ
โอเค
ชอบไปนี้
อะไรวะ
หนึ่งสองไป
มีไหมอันเนี้ย
มีปะ
มีไหม
ถูกไหมอันนี้
ตรงมาพวกมึงโลกแรก
กูตรงหรือเปล่า
ไม่ลาพักร้อนชอบไหมครับ
ก็ดีครับจะได้พักผ่อน
เอางี้อะลาพักร้อนลาออก
พักผ่อนก่อนเฮียตอนเนี้ย
ลาพัก
อยากไปลาพักร้อนหรืออยากลาออกไปเลย
ไม่ออก
ยังไงกูก็ไม่ออก
ไม่คุณตอบผมก่อนดิว่าลาพักร้อน
พี่ป้อมมีลูกเลี้ยงครับ
ครับ
กูนั่งเฉยๆก็ได้
มีกี่คน
มีลูกเลี้ยงครับ
ครับหนึ่งครับ
มีกี่คน
หนึ่งหนึ่ง
แล้วไอ้ตุ๊ดอ่ะ
ทิ้งมันไปแล้ว
มันนอนสบายกว่าคุณอีกนะ
มันนอนเกยน้ำแข็งไงนะ
โอ้มันมันชอบเพราะผมเนี่ยเอาน้ำแข็งรูปหลังเฮ้ยกูพูดมากไปป่าวะ
ไม่แล้วคือมีลูกแล้วเนี่ยมีเมียไหม
ไม่มี
ไม่มี
บอกว่าเมียไม่มี
<laughs>
ซันคิว
สะใจ ไม่คือยังไง
ทำไมถึงมาทำ YouTube
สบายใจ สบายใจที่จะทำ
มึงมาทำกับกู
คือพี่อยากให้ผมไปทำด้วย
ทำงานกับกูเออ
อยากให้ผมทำด้วยใช่ไหม
รับมากูรับเอง
คืออยากให้ผมไปทำด้วยหรือไม่อยาก
เดี๋ยวจะเอางานที่สบายสุดให้
ไม่ตอบก่อน
อยากอยากอยาก
อ่ะเราอ่ะถ้าสมมติว่าไม่ไม่ลาพักร้อนเนี่ยแต่ได้โบนัสเอาไหม
เอาเอาโบท็อกซ์
เอา
เอาเหรอ
เอา
ไม่ลาพักร้อน
แต่ว่าต้องตั้งหลายเดือนหน่อย
หลายเดือนหน่อย
ชอบคลิปไหนที่สุดที่เราถ่ายกันมา
โอ้โหเยอะมาก
ไอตัวนี้ระวังตัวแจเลย
เยอะมากเลย
เทพนอกสนามคลิปไหนยอดวิวเยอะสุด
เยอะเยอะมากเยอะทุกคลิปเยอะทุกคลิป
เรียบร้อยครับผม
โหแล้วต่อยเสื้อนั้นยาก
ไม่มีใครใบ้อะไรกูเลยนะ
พยายามจะไปอ่ะแต่ก็แบบถ้าไปตรงๆมันก็ไอ้นี่อยู่
ผมตอบ
ตอบ
โบนัส
ผิด
อีกทีได้ไหม
ได้อะดิ
ลาพักร้อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผิด
หมดแล้วหมดแล้ว
ผิดซับซ้อนแล้วมึงอ่ะ
ลาป่วย
แล้วกูไปเอามาทำไมเนี่ยใบเนี้ยไปเอามาทำไมเนี่ยฮะ
โอเคครับสรุปคะแนน
กูโหล
กูนี่
อ้าวกูดิกูโหล
สั่งได้คะแนนคิวโคตรเยอะเอาเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่แต่ก็ไม่ไม่บ๊วยอ่ะวันเนี้ย
วันนี้เขามาล้างแค้นว่ะ
พี่ซันได้เก้าคะแนนซันได้เจ็ดคะแนนพี่ป้อมกับพี่โน้ตได้เท่ากันสองคะแนน
น่ารัก
มันเท่าได้ไงวะเนี่ยเออ
เฮ้ยผมว่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยเป็นทีมนะแม่งมันนะ
รอบหน้ารอบหน้า
จับเป็นทีม
พนักงาน
เป็นทีมมันเป็น swinging เลยนะ
อยากครับ อยากให้กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย
ถ้ามีคอนเทนต์อะไรสนุกสนุกเราก็จะเอามาอีกอย่างเช่นเกม หรือเอาออกไปเที่ยวข้างนอกออกไปเป็น vlog ก็อาจจะมีในอนาคตก็ได้
ไม่เกี่ยวกับงาน
ใช่
ไป relax ข้างนอกกันนะ
แต่ผมชอบเครียดๆนะ
เราเป็นคนชอบทำงานใช่ไหม
ไม่ชอบแต่ว่าชอบทำเป็นฟอร์มเครียด
ทำเป็นยุ่งเหรอเราทำเป็นงานยุ่งตลอด
มันไม่มีทางว่างอยู่แล้วมันต้องเล่นฟีฟ่า
โอเคครับฝากกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาป่วยครับไป
แล้วจบงี้เหรอสวัสดีครับ
subscribe สั่นกระดิ่งให้ได้ครับอยากได้ยอดครับ